สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน เนื่องจากมีการระบาดของโรคโควิด -19 ทางวิทยาลัยพยาบาล Boromarajonani Songkhla ได้มีแนวปฏิบัติการจัดการเรียนการสอน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยให้นักศึกษากลับไปศึกษาที่บ้าน สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 การเรียนการสอนในภาคการศึกษาที่ 2 ยังไม่เสร็จสิ้น อาจารย์ผู้สอนจะดำเนินการสอนและประเมินผลผ่านระบบออนไลน์ โดยให้นักศึกษาติดต่ออาจารย์ผู้สอน หรืออาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชา โดยจะสิ้นสุดการเรียนการสอนภายในวันที่ 29 มีนาคม 2563 หลังจากนั้นจะปิดภาคการศึกษาจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2563 และเปิดภาคการศึกษาฤดูร้อนวันที่ 20 เมษายน 2563 ในรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยจะเรียนรายวิชาของภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ก่อน เนื่องจากรายวิชาของภาคการศึกษาฤดูร้อน ต้องเชิญอาจารย์พิเศษภายนอกสถาบันมาสอน วิทยาลัยไม่สามารถดำเนินการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนได้ทัน ดังนั้นทางวิทยาลัยขอให้นักศึกษาเดินทางกลับบ้านตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2563 และติดตามข้อมูลการจัดการเรียนการสอนทางเว็บไซต์ของวิทยาลัย และไลน์กลุ่มชั้นปี ก่อนเดินทางกลับบ้าน นักศึกษาทุกคนต้องผ่านการคัดกรองอาการของโรคก่อน ขณะเดินทาง และเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน ให้ปฏิบัติตนตามประกาศของวิทยาลัยอย่างเคร่งครัด ขอให้นักศึกษาทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยจากโควิด -19 สวัสดีค่ะ